สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชายังคงมีเรื่องราวให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง ภายหลังจากประเทศไทยได้ฉีกสัญญาสันติภาพ ยุติข้อตกลงทุกอย่าง ไม่มีการเจรจาใดๆอีกต่อไป ทำให้สถานการณ์ค่อนข้างที่จะตึงเครียด ซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากทหารไทยต้องเหยียบกับระเบิดเสียขาที่ 8 กองทัพไม่ปล่อยไว้ ลั่นกองรบบุกทันทีอย่างแน่นอน ล่าสุดคุณเล็กวาสนาหนานวมนักข่าวอาวุโสสายทหาร ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ถึงรายละเอียดเรื่องการสู้รบริมชายแดนให้ฟังว่า เดิมเขามีการแถลงว่าให้ระงับปฏิญญาสันติภาพ แต่ตอนหลังนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีได้ประกาศกร้าวที่ยอดภูมะเขือว่าทุกอย่างมันจบลงแล้ว นั่นคือการยกเลิกหรือฉีกปฏิญญาทิ้ง ตอนแรกกองทัพเขาคิดว่าจะค่อยๆจากเบาไปหาหนัก ก็เลยใช้การระงับหยุดการปฏิบัติงานทั้งหมด แต่คุณอนุทินบวกเกินเบอร์เลยว่าให้ลุยเต็มที่ มองว่าเป็นท่าทีที่อนุทินเหลือเวลาในรัฐบาลนี้อีกไม่นาน แล้วตอนนี้กระแสของประชาชนในเรื่องของชายแดน ที่มันสามารถเป็นคะแนนนิยมได้ด้วย มันเป็นโอกาสสำคัญของคุณอนุทิน ที่จะใช้ห้วงเวลานี้ในการสร้างคะแนนนิยมให้ตัวเองด้วย ซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่คะแนนนิยมอย่างเดียว แต่มันคือจุดยืนของการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ซึ่งต้องบอกว่าคุณอนุทินแสดงออกตัดสินใจได้ดีและก็รวดเร็ว ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับคะแนนนิยมของประชาชนด้วยเช่นกัน เพราะคุณอนุทินฮึดฮัดสั่งลุย กระแสความนิยมก็ขึ้นมาเหมือนกัน ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ คุณอนุทินก็โดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะ ทัวร์ลงประปรายเลย จังหวะนี้เลยคิดว่าเป็นจังหวะสำคัญ เอาจริงๆแล้วเรื่องนี้เราก็ไม่คาดคิด เพราะว่าเรากำลังเตรียมการเรื่องของ 18 เชลยศึก กำหนดเดิมคือจะต้องส่งตัว 12 หรือ 13 พฤศจิกายน คือเตรียมแล้วไม่ว่าจะตรวจร่างกายหรือเก็บของใดๆก็แล้วแต่ และเตรียมรถที่จะเดินทางไปจันทบุรีแล้วด้วย แต่ปรากฏว่าพอเกิดเหตุระเบิดปุ๊บ reaction ของกระทรวงกลาโหมและของกองทัพจะเร็วและแรง วันเกิดเหตุทหารเหยียบกับระเบิดเวลาประมาณ 9:30 น.พอเกิดเหตุปุ๊บบิ๊กเล็กโทรหาคุณอนุทินทันทีเลย แล้วก็บอกว่าต้องระงับก่อนในเรื่องของ 18 เชลยศึก และในเรื่องของปฏิญญาสันติภาพ คือต้องบอกว่าตัดสินใจกันเร็วมากไม่เหมือนเมื่อก่อน ที่พอเกิดเหตุเสร็จทิ้งระยะสัก 3-4 ชั่วโมง รอเสียงประชาชนด่าก่อน จะเห็นว่าวันนั้นบิ๊กเล็กลุกขึ้นมาประกาศเลยให้สัมภาษณ์ถึง 3 รอบ ถึงเรื่องรายละเอียดของการเหยียบกับระเบิด ทั้งเรื่องของข้อเงื่อนไขที่เราต้องระงับ ถือว่าเร็วและแรงมาก ที่บอกว่าเร็วคือเทียบกับที่พวกเราเพิ่งไปลงปฏิญญาสันติภาพนี้มา คุณอนุทินก็รับลูกทันทีเลย ซึ่งเราก็ทราบมาแล้วว่าก่อนหน้านี้ คุณอนุทินมอบอำนาจให้กองทัพรับผิดชอบตั้งแต่ต้น จะตัดสินใจอย่างไรคุณอนุทินเอาด้วยทุกอย่าง แล้วพอมาครั้งนี้ก็ย้ำเลยว่าเห็นด้วยทุกอย่าง พอวันรุ่งขึ้นหลังเกิดเหตุ คุณอนุทินก็ลงพื้นที่เลย จะเรียกว่ามันเป็นประกาศศึกรบเลยก็ได้นะ และมันเป็นการประกาศศึกรบต่อหน้าเขมร เพราะว่ายืนบนภูมะเขือ แล้วมองไปก็คือฝั่งเขมร คือต้องย้อนไปในวันอังคารช่วงเช้า มีการประชุมสมช.ก่อนที่จะประชุมครม.ปรากฏว่ามีรายงานว่าคุณอนุทินเลือดความเป็นไทยขึ้นหน้า พูดในที่ประชุมเลยว่าพร้อมรบนะ ถ้ากองทัพจะรบ ผมสนับสนุนเต็มที่ คือคุณอนุทินใจร้อนทนไม่ได้แล้วกับพฤติกรรมเขมร จึงออกมาประกาศเลยบนภูมะเขือ มันไม่ใช่แค่ระงับนะ คำพูดของนายกเนี่ย คือเส้นทางการเดินสู่สันติภาพมันจบลงแล้ว ปฏิญญา4ข้อคือจบแล้วทุกอย่าง จบแล้วก็คือถึงขั้นที่คุณอนุทินประกาศว่าจะไม่คุยกับใครแล้ว เพราะมันมีข่าวว่านายกอันวาประธานอาเซียน พยายามต่อสายจะมาขอเจรจาอีกรอบหนึ่ง ซึ่งคุณอนุทินยืนยันว่าไม่เจรจาอะไรอีกแล้ว เขมรทำแบบนี้มันชัดเจนอยู่แล้ว ไม่ต้องคุยอะไรอีก คือทหารเขาเคยประกาศเลยว่าการที่เขมรข้ามมาวางระเบิดฝั่งเรา แหวกรั้วลวดหนามตัดรั้วลวดหนาม หรือจะด้วยวิธีการใด เพื่อที่จะมาวางในฝั่งเรา มันคือการรบชนิดหนึ่ง เพราะทุ่นระเบิดสังหารบุคคลหรือทุ่นระเบิดใดๆ มันคืออาวุธชนิดหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่อาวุธที่ยิงปุ๊บแล้วเห็นผลแบบการยิงปืน แต่การวางระเบิดเนี่ยมันวางอยู่เพื่อรอทหารไทยไปเหยียบ นั่นคือการแสดงเจตจำนงว่านี่มันคือการใช้อาวุธแบบหนึ่ง และมันล้ำอธิปไตยไทยด้วย ก็เลยทำให้เรามีปฏิกิริยาค่อนข้างแรง เนื่องจากระเบิดที่วางไว้มันคือระเบิดใหม่ ตรวจสอบแล้วมีหลักฐานชัดเจนเลยว่ามันคือของใหม่ ซึ่งข้างๆกันมันก็มีอีก3ทุ่น และคุณอนุทินชี้ว่าการวางทุ่นระเบิดใหม่เนี่ยมันเพิ่งวางไม่กี่วันนี้เอง และนั่นคือการสะท้อนว่าคุณวางหลังจากที่เราลงนามสันติภาพไปแล้ว อันนี้มันยิ่งเป็นการชี้ให้เห็นว่าเขมรไม่ได้สนใจอะไรเลย แต่ถ้ามองได้อีกมุมนึง เขมรเองก็คงจะคิดไม่ถึงว่าเหยียบทุ่นระเบิดจะทำให้ฝ่ายไทยระงับปฏิญญาสันติภาพ เขาคงจะคิดว่าขอโทษแล้วคงจะหายกัน ซึ่งเราจะเห็นว่าคุณศรีหศักดิ์ก็ได้คุยกับรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาแล้ว ซึ่งก็บอกว่าเขาได้แสดงความเสียใจและขอโทษมาแล้ว แต่ถามว่าคนรับคำขอโทษไหม เราไม่รับเพราะขอโทษแล้วขาของทหารเราก็ยังขาดเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นคุณจะเสียใจแค่ไหนหรือขอโทษไม่ได้ และนี่คือเหตุผลที่ว่าผู้ที่มีอำนาจทุกคนจึงมีจุดยืนแบบเดียวกันอย่างแน่วแน่ ต้องบอกว่าตอนนี้อาวุธหนักรถถังของเราเคลื่อนที่แล้ว เพราะเราประกาศไปว่าจะไม่ทำตามปฏิญญาทั้ง4ข้อ ซึ่งขณะนี้มีการแจ้งเตือน7จังหวัดอีสานใต้ให้เตรียมความพร้อมในทุกๆด้าน โดยเฉพาะการขนย้ายประชาชน ซึ่งหลังจากที่ได้คุยกับชาวบ้านจึงรู้ว่าทุกคนอยากให้รบ ให้รู้แพ้รู้ชนะเอาให้จบ และต้องการให้ปิดด่านชายแดนถาวรไปเลย ถ้าจะค้าขายก็ให้ไปค้าขายทางอื่น ต้องบอกว่าชาวบ้านในพื้นที่เขาเต็มที่กับการประกาศศัตรูกับคนกัมพูชา ส่วนทหารไทยของเราก็พร้อมรบเต็มที่เช่นกัน วันก่อนได้เจอผู้บัญชาการทหารอากาศ เขาก็บอกเลยว่าไม่ต้องห่วง ทหารอากาศพร้อมรบเต็มที่ทุกรูปแบบ ซึ่งกำลังของทางอากาศเราก็รู้ว่ามันเป็นกำลังสำคัญที่ทำให้เราได้เปรียบ แต่สิ่งที่เราต้องห่วงตอนนี้คือเรื่องของโดรน เพราะฝั่งเขมรเนี่ยเขาพัฒนาเรื่องโดรน เขาเล่นเรื่องโดรนไปไกลกว่าเราก้าวหนึ่ง จะเห็นได้ว่าการสู้รบ 4-5 คืนที่ผ่านมา เขมรเขาใช้โดรนติดอาวุธมาหย่อนในพื้นที่ไทย ทำให้ฝ่ายเราเสียชีวิตและต้องบาดเจ็บ อย่างน้องทหารที่ช่องอานม้า เขาบอกเลยว่าเขมรใช้โดรนมาหย่อนระเบิดใส่ และช่วงที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าโดรนเขมรบินว่อนไปหมด เพราะเขาตั้งใจเพื่อตรวจการ เพราะฉะนั้นถ้ามีการสู้รบครั้งต่อไป ก็ต้องวัดใจเขมรว่า ถ้าคุณเอาโดรนบินเข้ามาเป็นฝูง 10 20 30 ลำ บินเข้ามาในเขตชั้นในของประเทศไทย มาก่อกวนอะไรต่างๆ ต้องบอกว่าทหารไทยเขาประกาศไว้แล้วนะ หากเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นมา เราจะไปหย่อนระเบิดทิ้งที่กรุงพนมเปญทันที เรียกได้ว่าทิ้งไข่ใส่กรุงพนมเปญเลย เราอาจจะมองว่ามันเป็นการขู่ของทางเราก็ได้ แต่ถ้าทางเขมรทำจริงๆ บอกเลยว่าเราก็เอาจริงเหมือนกัน โอกาสทิ้งไข่ในกรุงพนมเปญมีสูง ถ้าเขมรใช้โดรนบินเข้ามาป่วนในเขตชั้นในของประเทศไทย บอกว่าอันนี้กองทัพพูดเลย แล้วก็เป็นแผนด้วย จะว่าเป็นการขู่ก็ไม่ใช่ เพราะเขาเตรียมไว้จริงๆ เพราะว่าถ้าเราโจมตีกรุงพนมเปญปุ๊บ ก็เหมือนกับกดดันให้เขาหยุดโจมตีเราที่ชายแดน ถ้าคุณเอาอาวุธมาใช้ 3 เงื่อนไข 1. โดรนติดอาวุธ ถ้าคุณล้ำเข้ามาในเขตชั้นใน 2. PHL 03 และ KS 1C ถ้าคุณเอามาอย่างหนึ่งอย่างไรมาใช้ เราจะบุกไปถึงกรุงพนมเปญทันที หรือแม้แต่ปอยเป็ดก็ต้องบอกว่า ครั้งนี้ปอยเป็ดก็จะมีแผนอยู่ในการรบด้วย ซึ่งครั้งที่แล้วเราจะเห็นว่าอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ไม่ได้บรรจุอยู่ในแผนการรบ ทำให้คนไทยกร่นด่ากันว่าทำไมไม่ไปยิงคาสิโนปอยเป็ดให้พินาศ ซึ่งตอนนั้นทบ.ไม่มีคำสั่ง แม่ทัพใหญ่ก็โดนถล่มไปด้วยในครั้งนั้น เราจะเห็นว่าครั้งนี้ตลอดแนวแน่ ส่วนทหารเรือก็เช่นกัน ตอนนี้พร้อมมาก นาวิกโยธินกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราด เห็นไหมเขาสร้างถนนรอไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเปิดสงครามเขาก็เตรียมยึดหมดเลย ถ้าพูดไปแล้ว 3 เดือนกว่าที่ผ่านมา ทหารไทยเนี่ยมีการปรับแผน มีความพร้อมมากขึ้น ต้องบอกว่าพอเราประกาศแบบนี้ใช่ไหม กลายเป็นว่าเขมรเตรียมพร้อมกับเราอีก ก็เอาเป็นว่าเราส่งกำลังใจให้ทหาร ไม่ว่าจะรบหรือไม่รบ เราจะไม่กดดันแล้ว ตอนแรกอยากจะให้จบ อยากจะให้รบอีกรอบหนึ่งให้เข็ดหลาบหลาบจำไปชั่วชีวิต แต่พอเรามารับทราบข้อมูลหลายเรื่อง แล้วได้คุยกับทหาร ต่อให้เขาอยากรบ เห็นแววตาเขาแล้ว เราก็สงสาร ลูกเมียเขาก็มี แต่เชื่อว่าถ้ากองทัพพร้อม 100% เมื่อไหร่ เขาต้องไม่ปล่อยแน่นอน แล้วการรบของทหารเขมรแบบที่ทหารไทยเคยเล่า เวลามันรบจะมาแบบรบพิเศษมากัน2คนแล้วก็มาเชือดทหารไทยทำแบบในหนังเลย ซึ่งมันเกิดขึ้นจริงในปี 54 มาในความมืดความเงียบ แล้วก็แบบฆ่าทหารเราทำเหมือนเป็นกองโจร มันจะมีแบบนี้นะ ก็เลยคาดเดาว่าไอ้คนที่มันมาวางระเบิด มันก็ต้องเป็นพวกจรยุทธ์เหมือนกัน แล้วก็มีหน่วยนายวันๆที่เป็นหน่วยรบพิเศษของเขมร มันก็ส่งมาทางนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไทยต้องพร้อมรับมือกับการศึกทุกรูปแบบ ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้พลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ได้ให้สัมภาษณ์กับทางช่องท็อปนิวส์เรื่องของการใช้รถถังโจมตีบ่อนปอยเป็ดให้พินาศ โดยพลเอกรังสีเสนอแนะว่าถ้าหากทหารกัมพูชาเหิมเกริมยิงพลเรือนไทยเมื่อไหร่ เราต้องรีบทำลายกล่องดวงใจของฮุนเซนทันที นั่นคือเรียกกองพันรถถังที่จังหวัดปราจีนบุรีให้เคลื่อนกำลังเข้ามาในพื้นที่อรัญประเทศ เพื่อโจมตีไปทางปอยเป็ดพุ่งเป้ายิงบ่อนคาสิโน และจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของกองทัพอากาศที่ต้องนำอาวุธหนักมาถล่มซ้ำ